อะ ใคร
ขอบคุณครับ นี่ครับ พอแล้ว
ไม่เอานะลูก อันนั้นอะ อันนั้นเปื้อนแล้ว เปื้อนแล้ว หนูจะกินอีกเหรอ
อยากกิน
อื้อหือ เอ้ย อื้อหือ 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 อร่อยเหรอลูก อร่อย ผัดผักน้ำมันหอย ผัดผักคะน้ากับผักกวางตุ้งใส่กัน แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ทีนี้น้องเพชรเอาขนมเส้นใส่พี่น้อง เจ้าเบิ่ง เบิ่งเพิ่นกินเลย มันกิน มันกินขนมเส้นนี่ ไหว้ผัก เอาลง เอาผักออก โอ้ย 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 หุ่น หุ่น มากินนำอีหล่าบ่จ้า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
น้ำอีกเกิน
เดี๋ยวเอาใหม่ ยายเอาใส่ขนมจีนใส่ให้ใหม่ แป๊บนึงนะ อุ้ย พลอยกินเนื้อได้ปะเนี่ย
พี่พลอยกินแม่ว่าครับแม่
นั่งลงดีๆ อุ๊ย มันอะไรอ่ะ อุ๊ย นี่นะ
เจ๊ทำไมพลอยเจ็บ
เออ พลอยเจ็บเหรอลูก ขอโทษนะ แมงวันไงลูก
มันเป็นวันเหรอ
แมงวันค่ะ อันนี้พี่พลอย พี่พลอยกินเนื้อไก่ โอ้ ดูน้องเพชรพี่น้อง โอ้ย ข้าวปุ้นใส่
จ้า จ้า
จ้า อ่ะ กินเลยลูก กินเลย กินเลย แล้วเช็ดเอา
แม่
ขึ้นไป เอามือตรงได้ไหมล่ะเนาะ เอามือข้างหนึ่งตรงไว้ มันยังบ่เหี่ย เออ ฮู้จักบ่ เอา พี่พลอย แซ่บบ่ <laughs> สองสาว เท้าเสน่ห์ข่อย ดูพี่พลอยกิน ดูเพชรกินข้าวดีกว่า
เด็กแต่พี่พลอยไม่กิน
จ้า เอาใส่เลยลูก ผัดน้ำมันหอย ผัดผักน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง นี่ ผักคะน้าต้นใหญ่ๆ เนี่ย คะน้าคุณยายเอามาให้ แล้วก็มันจะน้ำนัวเนาะ อย่าหยำแฮง อย่าหยำปานนั้น คนสิอยากนำเจ้า แต่อย่าหยำแฮง วางก่อนอันนี้ เช็ดอันนี้ก่อน
ไข่ชุง
ทำชุง อยู่บ้านหยังเกาะ บ้านห้วย
บ้านห้วยเตย
อำเภอหยัง
อำเภอชำสูง
จังหวัดหยัง
จังหวัดขอนแก่น
<laughs> หลานยายหยัง
หลานยายขอนแก่น
หลานยายขอนแก่น อำเภอชำสูง อยู่บ้านห้วยเตย ย่าโทรมาบ่ได้รับโทรศัพท์มื้อเช้า แซ่บหลายติว่ะ กินเลย กิน
แล้วกับแม่
แล้วกับแม่
ไปกับ
อีพ่อบอยไปแล้วบ่ลูก พ่อไปทำงานแล้ว พ่อไปร้องเพลงสิลูก
แม่
พ่อบอยไปร้องเพลง
เรือไปกับพ่อบอย
พ่อบอยไปร้องเพลง
หนูอยากไปกับพ่อ
ไปไม่ได้ หนูเป็นเด็กอยู่
จะนั่งผ้าพับ
นั่งพับเพียบ ไม่ใช่ผ้าพับ <laughs> นั่งเหยียดขาเขาเอิ้น
นั่งย่ำเหยียบขา
นั่งเหยียบซอย
นั่งเหยียบซอย
<laughs>
นั่งเหยียบขา
นั่งเหยียบขา พี่พลอยกินแต่เนื้อ พี่พลอยไม่กินขนมจีนเหรอลูก
ตุ๊กตก ส้ม
ส้ม นั่งเหยียดซอย อร่อยมาก อร่อยมาก กินนำอีหล่าเด้อจ้า พวกมึงอีหล่า อีหล่าขอนั่นให้ยายนี่ นี่ไหม นี่ไหม อันนี้เขาเอิ้นหยัง อันนี้เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นหยังนี่ นี่
รถ
ไม่ใช่ นี่ ดาว
ดาว
ขอดาวให้หน่อยสิ
ขอดาวให้หน่อย แต่
จ๋า
มันเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ อุบัติเหตุอะไรลูก
มันเกิดอุบัติเหตุ
ไม่มีหรอก ไม่มีอุบัติเหตุหรอก นี่ เอา ตั้งใจกินเลยเถอะ
ค่ะ
กิน แนวมักเขา มันกินง่ายเนาะ ขนมเส้นเนาะ เอาได้กินใส่จังซี่นะ เอาให้เขาอยู่ที่ซ่อม ซ่อนก็ไปเอาให้ แต่ว่าเขาบ่ใส่ มันบ่แซ่บ ลุยเลย สายลุย แซ่บบ่ครับคนสวย บอกเพิ่นให้แซ่บบ่ โอ้ย อย่าเอาไปใส่มือ ใส่หัวไหมล่ะห่วย เนี่ย อย่าไปใส่หัว มือมันสกปรกนี่ อย่าใส่
แล้วไม่ถ่ายเลย
อย่าทำสิ มันไม่ดี
เพชรปักหัวเฉยๆ
โอ้ย มันทำหัวเฉยๆยังไง มันสกปรกมืออะ โอเคไหม อย่าทำนะ ไม่ทำนะ เห็นไหมนั่น แซ่บบ่จ้าเพิ่นว่า แซ่บบ่จ้า
ไม่ขวา ซ้ายขวา
เออ ซ้าย นี่ซ้าย นี่ขวา นี่ซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ซ้ายขวา กินเป็นตาแซ่บแท้เพิ่นว่า เพิ่นว่าอีหล่ากินเป็นตาแซ่บแท้พะนะ แซ่บอยู่จ้า มาเด้อ
ไม่กินพริก
ไม่กินพริก
กินหมูดีกว่า
หนูกินผัดผัก ผัดผักเนี่ย คะน้า หอมๆ หวานๆ เลย ทำไมของทานยายหล่น
<laughs>
หนูตักนี้สิ ขึ้น ตักขึ้นเลย อย่างนั้นแหละ
แหละ
แบะ
แบะ
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เยอะไปดู แน่ <laughs> มาดิ้งดิ้งดองเข้าไปเลย มันดีดดิ้ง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 ดองเข้าไปเลย ตำบักหุ่งอีแม่สั่งมากะส้มส้ม
เปรี้ยว
เปรี้ยวมาก
แม่ แม่
แม่
แม่
แม่ ไม่ต้องแคะออกมาหรอก เดี๋ยวยายไปกินเอง
แม่
เดี๋ยวยายกินเองกระเทียม จ้า อะไรอะลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหล อะไร tomorrow ยายว่าหยังก็มาหัน See you again tomorrow. Tomorrow. See you again tomorrow. What's your name? My name is
ฮะ
เพชรบุรี เอากินเนาะ
แต่ว่าน้ำมันเลือก
เออ ฟังเสียงเด้อ ฟังเสียงน้องเพชรทำเด้อ ก๊อบ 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 ขอดาวให้หนูหน่อยค่ะ ส่งดาวได้ไหมคะ ดาวยายแตนส่งได้ไหม ไอ้ที่กินขนมเส้น ไอ้ที่กินขนมเส้นจ้ะ มาเลยค่ะ กินขนมเส้นกับอีหล่าเด้อ ขนมจีนก็เป็น คือเก่งแท้ อีหล่าได้กิน
ยายแตน จังอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปจำนะ
แซ่บของเขาเยอะเนาะ อ๋อ นี่ไงส่งได้อยู่ เนี่ย ดาวมาแล้วอะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันไลฟ์สดไม่ได้ไง โทรศัพท์ยายแตนน่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไร
แต่เดี๋ยวก่อนนะพ่อ เดี๋ยวก่อนนะแม่ หนูว่าไกลอยากได้ รอก่อนนะพ่อ รอก่อนนะแม่ หนูอยากไปกับพ่อ
เออ พ่อบอกว่า แม่บอกว่า ให้หนูโตอีกก่อนค่อยไปนะ อย่างเงี้ย
แม่ หนูอยากไปกับพ่อ หนูอยากไปกับแม่
เออ อยากไปกับพ่อ หนูอยากไปกับแม่ เห็นไหม เด็กๆ มันก็
หมดเลย
โหยหาพ่อหาแม่เขานะคะ จะไม่ให้ไปกับพ่อกับแม่เขาก็ไม่ได้ เพราะว่าอาชีพของพ่อของแม่เขาก็คือเป็นหมอลำค่ะ พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
<laughs> ลูก พ่อแม่ข่อยเป็นหมอลำ
พ่อแม่เป็นหมอลำ
ข่อยก็เลยต้องไปเป็นหมอลำ
ข่อยไปเป็นของหมอลำ
นำพ่อนำแม่ข่อย
นำพ่อนำแม่ข่อย
หมู่เจ้าเข้าใจบ่
ไม่ใช่ อมกือ อมแก
ป้าบี
ป้าบี
มาเล่นนำอีหล่าบ่
มาเล่นนำอีหล่าบ่ ป้าบิว
ป้าบี ป้าบิว อันนี้ป้าบีอยู่โรงพยาบาลน่ะ กลับมาจากชลพฤกษ์ไป โอ้ สุขใจแลนด์ไป พ่อแม่ ฟังเว้านำยายเด้อ พ่อแม่
พ่อแม่
อีหล่า เป็นหมอลำ
เป็นหมอลำ
<laughs> อีหล่า อีหล่า อีหล่าก่อนเด้อ อีหล่าก่อนเลย อะไรล่ะลูก โอ้ย พี่พลอยทำเหรอ
พี่พลอย
พลอยอย่าทำนะ พี่พลอยนะ
พลอยไม่ทำอะไร มันจะอ้วก
พลอยจะอ้วก
พลอย พลอยไม่กิน
พี่พลอยอย่าเข้าโทรศัพท์ พี่พลอยมาทางนี้สิ พี่พลอยเดินมาฝั่งนี้สิลูก เออ มือตรงก็เป็น พวกเจ้าเห็นมัน เฮาพาเฮ็ดจังได๋ เฮาก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ เอามือตรง ย่านมันเหี่ยใส่ มันหยังอะลูก ฮะ มันหยังอะบาดนี้ ฮะ เข้าตาเจ้าของติบาดนี้
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ไม่หา
มันเข้าตาเลยสิใช่ไหม
หนูเก่งมาก
เออ หนูเก่งมาก โอ้ย สุดยอดเลย
จะนี่จะเราเนี่ย
น่ะ เห็นไหม น่ะ
เนี่ยมันเข้าไปใจตาหนูเลย
พี่พลอยไปไหนลูก
หาตาเลยค่ะ
ไปหาตาเล่
เดี๋ยวเพชรกินเหรอ
เพชรกินอีกเหรอลูก ป้า เพชรยังไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่อิ่ม
เพชรกินเก่งจังเลยอะ เอาใส่หมดเลย เทให้หมดเลย แม่สั่งข้าวปุ้นมาให้อีหล่าเลย
ให้แกงเข้ากัน
แม่คนเข้ากันก่อน เอาอย่างนี้ดิลูก นี่ใช้อย่างนี้ ใช้ช้อนอย่างนี้ ใช้ช้อนคนอย่างนี้ หนูจะไปใช้มือไม่ได้ เนี่ย หนูต้องใช้ช้อน เออ บางอย่างยายก็ให้ใช้มืออยู่ แต่ว่าบางอย่างหนูก็ต้องใช้ช้อนเหมือนกัน เนี่ย
นั่น
นั่นแหละ ระวังอย่าให้เข้าตาอีกนะ ค่ะ
แต่
จ๋า
นี่แต่จะไปแค่ให้
เออ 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 วุบ อ๋อ อย่างนี้เหรอ มันเข้าตาเหรอ
มันทำ มันจะไม่เข้าตา
เออ มันเข้าตาหนู
แตง
ว้าว คนดู 1,900 เลยว่า จะถึง 2,000 ไหมนะ เหลืออีก 10 คนน่ะ
อาจารย์ทำดูสิ
ลดแล้วอะ
สองข้าง
สองข้าง อร่อยอะ
ลองทำดู
อร่อยสุดๆ เลยอะ ไหนดูยายดูสิ อร่อยมากอะ นี่น่าน้องเพชรถึงกินดีอะ มันใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว ไม่ได้ทำเค็มนะ ยายแตนกินจืดนะ ทีนี้บวกกับผักหวานๆ ด้วย อร่อยมาก
เฮ้ย มากินข้าว
มากินข้าว เรียกพี่พลอยมากินข้าว พี่พลอยเล่นสกูตเตอร์
พี่พลอยเล่นสกูตเตอร์ เดี๋ยวพี่ไม่ใส่รองเท้า มันเหยียบหนาม
เออ เดี๋ยวมันเหยียบหนาม มันพี่พลอยไม่ใส่รองเท้าไม่ได้นะ มันเหยียบหนามแล้วมันต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยเนาะ มันน่ากลัว น่ากลัวมาก ไปแล้วเหรอลูก เอาเช็ดมือหน่อย
เดี๋ยวเพชรกินอีก
โอ้ กินก่อน กินก่อน อย่าเพิ่งไป มันอย่าเพิ่งไป กินให้หมดก่อน 5 โมงครึ่ง ป้าเหมียวจะมารับ ไปงานไหม
พาไปของไปอยู่ ไปอยู่
มันยังไม่ตอบรับเรามาเลยเนาะ ไปได้ไง 2,000 แล้ว
ทักไปเขาก็ตอบมาว่าหลังนี้เดียว
ขอบคุณดาว 50 ดวงค่ะ นู่น เดี๋ยวนี้ สกูตเตอร์มีตัวเดียว ตัวสองตัวหนึ่งไปอยู่ซัมซุง สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณนิชาพัฒน์ ส่งดาวให้เยอะๆ เลยนะคะ ยังไม่ถึง 100 ดวงเลย 89 ดวงแล้ว น่ารักมากค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปแล้ว ตำบักหุ่งข่อย มันส้มโพด 5 โมง 34 แล้วจ้ะยาย อ๋อ ยังไม่มาเลยอะป้าเหมียว <laughs> ส่งดาวให้แล้วค่ะ น่ารักมากๆ เลย ขอบคุณค่ะ 107 ดวงแล้ว ขอบคุณมาก เด็กมีความสุขค่ะ เด็กอยู่นี่แบบโตวันโตคืนแล้วก็ฉลาดนะคะ มาเบิ่งเด้อ ผู้ใดว่าข่อยเลี้ยงหลานบ่ดี พี่น้องเอ้ย มีหยังก็ได้กิน ได้หยังได้อยากหมดซุแนว รับรองว่าเกินห้าหมู่ก็แล้วกันกับข้าวแต่ละมื้อ แม่เพิ่นสั่งมาให้เทิงหมูเทิงไก่เทิงหยังบ่เคยขาดเลย แฟนคลับ ยายๆ ป้าๆ ย่าๆ ส่งมานั่นอันนี้มาให้แม่นหมด ผู้ใดว่าเฮาเลี้ยงบ่ดี ผิดกฎจั่งซั้นจั่งซี้ มาเบิ่งเอาแหน่ พู้นน่ะ เขามีความสุขคือหยัง ฮักปานแตงแพงปานตาข่อยบัดนี้ พ่อใหญ่นี่คักๆ ข้อยฮ้ายหลานก็บ่ได้ บางทีข้อยก็ฮ้ายนะ เพราะว่าเขาบ่เอา ย้านเขานิสัยเสีย เขาก็ฟังนี่บัด ขอบคุณค่ะ คุณอรไทย อะไรล่ะลูก อ๋อ แถงเขา อะไรนะลูก จ๋า ข้ามมาลูก ข้ามมา ข้ามมาได้อยู่แล้ว หนูเก่งอยู่แล้ว เมื่อกี้หนูก็มา
มันไปไม่ได้
ทำไม
มันไปไม่ได้
ทำไมมันมาไม่ได้
มันไปอีกแล้ว
เหรอ ไปหาพี่พลอยไป
ของแม่ก็อยากสวยไหม แม่มาซื้อมาฝาก
ผมเนี่ยต้องสระซุมื้อเด้พี่น้อง สระเช้าเย็นด้วยนะ นี่มีหนาวนี่บ่สระยามมื้อแลง มื้อใดบ่ได้ออกไปไสนี่สระเทื่อเดียว แต่คันได้ออกข้างนอกนี่สระ เดิกปานใดก็สระ เช้าแลงผม แม่แอนเพิ่นก็สั่งแชมพูบำรุงผมพุ้นเด้ให้ อย่างดีพุ้นเด้น่ะ ครีมเบบี้ไม้ก็สลับสีน่ะ โอ้ย บ่ขาดจักเทื่อ ทาผิวทาหยังให้เขา สิเอาปานใดอีกเนาะพี่น้อง แต่เฮาจะเป็นเด็กน้อย แต่เป็นสาวมาปานนี้ เฮาก็บ่ได้ใส่ดีส่ำเขา พุ้นน่ะ กำลังใจก็หลายๆ ซะล่ะ เอฟซีอีหล่าก็ส่งนั่นส่งนี่มาให้ มื้อนี้ก็ได้เสื้อผ้าอีก ลุงวิทย์เอามาให้ โตแม่นอีหลีใหญ่ไว มึงเจ้าว่าเป็นไง ข้อยนี่รองเท้านี่ซื้อแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ ใหญ่บักเร็วบักคัก เบิ่งความเจริญเติบโตของเขาโลด บาดนี้นมนี่ยามมื้อคืนนี่ กินสองหรือสี่ กินแค่สองก็เป็นสี่แม่นบ่ ผู้ละสี่ คือเขากินให้เขากินเลย เขาสิได้ใหญ่ไวๆ ร่างกายเขากินนมมันก็กระดูกก็แข็งแรง ความสูงความหยังก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ <laughs> คือน้องแอดคัก ยามมื้อแลงอากาศส่ำนี้ล่ะ ออกมาแล่นเล่นนี่หน้าบ้าน ยามมื้อเช้าก็ออกมา ยามมื้อเช้าพาเขาออกซุมื้อ ออกมาหน้าบ้านเขาสิออกมาเองเลย ใส่รองเท้าไปออกกำลังกายเขาว่า มื้อเช้าเขาบ่ออกบ้านเลยซื่อ ห่างมื้อเขาจะไปพู้น ไปส่วนกลาง ขอบคุณค่ะ เพิ่นมาแล้ว อะไรอะลูก ตีหน้าอีกแล้วเหรอ มันไม่ใช่อุบัติเหตุเหรอลูก หืม เหรอ เดี๋ยวยายไปจัดการให้นะ แป๊บหนึ่ง ไม่รู้เรื่อง <laughs> มาไหว้ข่อยไม่รู้เรื่องพอนะ <laughs> นะ อะไรนะลูก เอ้า <laughs> มาได้ไงเนี่ย จ๋า สวัสดีค่ะ ยายศรีนวล อะไรนะลูก ตีแก้มน้องเจ็บไหมคะ มายายเป่าให้ มายายเป่าให้ มาแก้มมา ข้างไหน ข้างไหน หายแล้วค่ะ น้ำผลไม้ กินค่ะ กิน นมเปรี้ยวหรือว่าอะไรเต็มเลย
จับมาแล้ว จับมาแล้ว
มาแล้วเหรอ โอ้ มาทำน้องเหรอ มานี่จิ จับมานี่จิ โอ้ย อย่าพึ่ง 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 เร็ว ไปเร็ว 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 ไป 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 เพชร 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 ไปเลย ไปเลย ไปเร็ว เพชร ไปเลย เพชร เพชร ไปเลย เพชร เพชร เขาบ่ข้ามเลย เขาลงข้างล่าง เขาย่างพักล่างแล้วเขาขึ้นมาหั่น เขาย่างพักล่าง เบิ่ง เบิ่ง เร็วเร็ว เพชร เพชรเร็ว เพชรเร็ว เพชร พี่พลอย พลอยมาทำอะไรเหรอ พลอยจะมาทำอะไร ฮะ อะไรนะลูก อะไรเข้าตาคะ ยายดูสิ โอ้ย เออ ขอโทษ คะ
เห็นไหม แม่ก็มี
อะไรนะ
มีสาหร่ายด้วย
มีสาหร่ายด้วย อยู่ตรงไหนอะ
มีแม่ซื้อให้
เหรอ แม่ซื้อให้เหรอลูก อุ้ย ใครมาทำอะไร โอ้โห โยนใส่ยาย ดู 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 โยนไปแล้ว โอ้โห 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 ไปเลย ไปเลย ตาอยู่ไหน ตาอยู่ไหน <laughs> อ้าว ป้าเหมียวมาแล้วน่ะ โอ้ย อย่าพึ่ง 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 มานี่ มานี่ก่อน มาแล้ว มาแล้ว ฟังยายนะ ยืนอยู่นั่นก่อน เขาก็เชื่อฟังเราอยู่นี่แหละค่ะ อย่าพึ่งนะลูก ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน ให้พี่ลงมาก่อนนะ เออ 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 ดึงกัน เดี๋ยวรถมา ระวังรถชนพี่พลอยเลยนะ อ่ะ เอา น้องเพชรทำอะไรพี่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา